นี่หนูก็ไม่โอเคนะแต่หนูบอกก่อน ถ้าหนูไม่มีอะไรผิดหนูตีกลับหมดนะหนูตีกลับหมดนะเพราะหนูไม่มีอะไรเนี่ยพวกคุณทำอะไรกันพวกคุณไม่อะไรกันเลยทั้งทั้งที่เนี่ยถ้าถามว่า คุณค้นได้ไม่มีปัญหาใช่เลยแต่ตีกลับหมดนะ เอ๋ตีกลับหมดนะเอ๋บอกเลยนะเพราะว่าคุณทำแบบนี้ชาวบ้านแตกตื่นแล้วฉันน่ะ ผิดตรงไหนเสียหายอะไรคือออกรายการเมื่อกี้เพิ่งคุยกับโฆษกนายกรัฐมนตรีบอกว่าเออจะเชิญเข้าไปคุยว่าหาทางออกแล้วก็หาทางออกเราช่วยได้ ได้ค่ะใครจะเข้าค้น แต่เมื่อ
อ่ะตัวจริงเจ๊เอ๋ตัวจริงค้นได้เลยเจ๊ไม่มีอะไรจะปิดบังอยู่แล้วนะครับเจ๊ก็ตัดพ้อเฮ้ยพูดความจริงแล้วมันอยู่ยากได้เหรอ
ใครจะเข้าค้น เออ
ฮะนี่นอกระบบแก้ปัญหาไม่ได้ถ้าแก้ได้อมขี้หมาไปพ่นใส่หน้าเจ๊เลยปรากฏว่าเมื่อวานนี้ตั้งแต่ระดับผู้กำกับสภ.เมืองสระบุรีไปจนถึงตำรวจนะครับหลายนายเลยแล้วก็มีนายอำเภอเมืองสระบุรีด้วยกอรมนฝ่ายปกครอง
เฮ้ยทั้งจังหวัดเลยเหรอ
มากันหมดมาที่บ้านเจ๊เอ๋
ทุกหน่วยเดี๋ยวนะ
โอ้โห
มันเริ่มต้นจากแค่เจ๊บอกว่าแก้ปัญหานี้ไม่ได้
เหมือนไปฟาดฟาดรัฐบาล
วิพากษ์วิจารณ์ เออวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนะครับแทแทนที่จะทำให้เจ๊เอ๋ดูว่า
โอ้โห
เออ
เออ
แก้ปัญหาได้เป็นยังไงเพื่อฟาดกลับ
จับเจ๊ซะเลย
เออแต่กลับเอาตำรวจเอากอรมนฝ่ายปกครองบุกบ้านเจ๊นะครับคุณผู้ชมขอตรวจค้นบ้านเจ๊อยู่ไหนอยู่หนองปลาไหลครับอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีเจ๊เอ๋หรือณัฐฐารินเกษมสารพิพัฒน์อายุ
เออ
สี่สิบเจ็ด ปีเจ้าของฉายาเจ้าหนี้สายโหดอ่ะก็เจ๊แกก็มีเวรกรรมอยู่บ้างแหละไปทวงหนี้ใช่ไหมฮะเออทวงหนี้ลูกหนี้ที่เหนียวหนี้ไม่ยอมจ่ายเจ๊นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าการวิพากษ์วิจารณ์นโยบายแก้หนี้นอกระบบของรัฐบาลเนี่ยมันทำให้เจ๊ต้องถูกตรวจสอบเองในฐานะเจ้าหนี้แล้วกลายเป็นว่าหลังการตรวจค้นเนี่ยไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายใดๆในบ้านเจ๊เอ๋
ค่ะ อ้
อ้าว
และบ้านลูกเจ๊เอ๋ทุกหลังเลยนะครับรวมทั้งหลักฐานการปล่อยเงินกู้ก็ไม่มีสิ่งที่มีคือเจอปืนหลายกระบอกฮะ
าว
อ้าวเฮ้ยเหรอ
โอ้
แต่ไม่ต้องแปลกใจปืนทุกกระบอกเป็นของลูกชายเจ๊เอ๋เพราะลูกชายเจ๊เอ๋เป็นนักกีฬายิงปืนเพราะฉะนั้นถูกกฎหมายทั้งหมดนะฮะเออเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวของเราน้องลีวายไปพูดคุยกับเจ๊เอ๋หลังการตรวจค้นเสร็จสิ้นลงนะครับก็ไปถามเจ๊เอ๋เรื่องเจ้าหน้าที่บุกบ้านหน่อยเจ๊เอ๋เนี่ยยังเดือดปุดๆอยู่เลยนะน้องลีวายต้องเข้าไปเจ๊เจ๊เจ๊ขอคุยด้วยหน่อยนะเออวันนี้เนี่ยมาขอข้อมูลเพิ่มเติมจากฝั่งของเจ้าหนี้หน่อยเจ๊เอ๋เปิดใจบอกไม่รู้มาก่อนด้วยซ้ำว่าจะโดนบุกค้นบ้านแล้วแห่ยกขโยงกันมาหน้าสลอนน่ะโอ้โหคุณผู้ชมฮะเคาะกดกริ่งเหมือนที่เจ๊เนี่ยถามไปกดทุกบ้านเลยนะบ้านลูกเจ๊ด้วยคือ
อ๋อ อืม อ๋อกดด้วย
ลูกๆเจ๊ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแต่อยู่ละแวกเดียวกันไปกดกริ่งเรียกลูกเจ๊ทีละบ้านทีละบ้านนะครับแล้วปืนที่เจอในบ้านเนี่ยเอกสารมีครบเป็นปืนแบงก์กันบีบี
อ๋อ อยู่ในละแวกนี้